โดดไป เอาเอาถ้าพี่ดิวเอาคืนให้พี่ดิวตาย
โดด โดดน้ำโดดน้ำเลย
แต่ถ้าพี่ไม่เอาคืนขอให้พี่ดิวรวยๆเดี๋ยว
สา ธุ
ถ้าถ้าไม่เอาเงินคืนให้โดดสระแล้วเอาเงินหนึ่งแสนบาทไป โดดสระตอนนี้ อ่าได้หนึ่งแสนบาท
แล้วข่อยพูดแล้วข่อยว่านั่ง
โอเค โอเค
ข่อยพูดแล้ว
ไม่เราต้องสาบานต่อหน้าแฟนคลับว่าดิวอ่ะเวลาดิวให้ใครดิวไม่เคยเอาคืน
ถูกต้อง
ใช่เวลาดิวเลี้ยงญาติพี่น้องดิวให้ดิวไม่ดิวไม่เคยมาเบรกหน้ากล้องนะดิวให้ใครดิวไม่เคยเอาคืน
ได้ได้ได้ของน้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอาของมาเก็บไว้ก่อน
อ่าขอเก็บไว้ก่อน อ่าแล้วพี่ดิวสาบานนะถ้าพี่ดิวเอาคืนขอให้ชีวิตพี่ดิวล่มจม
ไม่มีทางแน่นอน
โอเคนะ
เก็บค่ะ
เป็นพยานแต่ถ้าพี่ดิวไม่เอาคืนขอให้พี่ดิวชีวิตเจริญเจริญ
สาธุ
รวยกว่านี้ล้านเท่าอ่า
สาธุ
ไอ้นนไอ้นน
ก็คือจากดาว
อ่าปากใครขอบคุณแฟนคลับแนวแฟนคลับอวยพรให้วันเกิด
ไอ้ของข่อยเด้เก็บไว้ข่อยเก็บไว้ข่อยข่อยจะเล่นน้ำต่อ
อ่า
เก็บไว้นั่งหันก็เกินน่ะดูเขาอ่ะ
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ยาดาก่อนคนแรกเตี๋ยยาดาเจอมีหลอดเตี๋ย คนแรกอ่ะ
พ่อใหญ่มาตั้งที
เออ อ่ะ ขอบคุณครับมา
แม่ผูกแล้วได้ลูก
ค่ะอ่ะแม่แม่แม่ผูกแล้วอ่ะแม่สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยเด้อ
อ่า
นี่
ยายหนูโปกมัน
มาทำไมยายหนูผูกก้อนหัวเอาทำไม
เออ ครับแม่ครับ อันนี้ให้เที่ยวให้เอาไปซื้อกิน ครับขอบคุณครับ อันนี้บ่เป็นงานจ้างผูกแขนเด้พี่น้องให้พี่ให้น้องนะครับให้เป็นกำลังใจ ครับแม่คือการสุขภาพแข็งแรงครับ เอาปลาไข่มานั่งนี่มานั่งก็ล่ะนี่ เออปลาไข่เป็นคนยื่นตังปลาไข่เป็นคนยื่นตังให้แม่พุลพันธ์ เออ ให้พุลพันธ์วันเกิดปลาไข่น่ะเออ เออให้ วันเกิดปลาไข่พี่น้องนี่ให้เห็นปลาไข่น้ำเห็นปลาไข่น้ำนี่ครับ
ระวังหงายหลังเด้อบุ๋ม
ขอบคุณครับให้ประวังครับ ขอบคุณครับ อ่า
อ่า
เขาไปผูกไปนะเป็นจะได้บ่
เอ อ
เขาก็อยากผูกเนาะ
เออ
เขาก็อยากผูกให้เขาผูก
ครับ อ่ะ แม่ครับครับเห็นไหม เออขอบคุณครับอ่ะผูกปลาไข่ผูกปลาไข่
อันนี้นอกก็สิผูก
ปลูกไปใคร
วันเกิดเจ้าของวันเกิด
เอาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าใส่ฝ่ายเจนี่แม่นฝ่ายพระพรหมพระบรมมหาราชเครือเขาขาดตอนลงมา มีข้าถาเผาพระกุฎอยู่น้ำมีข้าถาหยอดพระทั้งครบสวนพญาอินล้วนทรงล้วนลงมาหาทรงลงมาไว้ลูกไว้ผูกเอาขวัญว่าสมควรผูกไว้ให้เป็นไงในโลกกาขวัญของมาผูกแขนคอผูกนองคุณเฮือน ให้เจ้าสายกันเดือนยังมีเมฆอีกเป็นเอกในเมืองคนเดียวจนอึดอยากย่ำเปิดปากมีคนถามผิวพรรณงามผุดฟองสีใจซองนังต้องท่าย่ำไปมายืดอาจเรื่อยหยาปานพญาสั่งสารกับทั้งบริวารพ่อมื่นให้หล่นลืนคนทั้งหลายมีใต้เป็นก่อยขามีสั่งมาต่องาม มีคนหามแหนแห่เจ้าดีก็พอก็แม่ทั้งหลายมีของขายเต็มบ้านมีอยู่ห่านเนืองน้อง
หลานชายสิผูกไปนะผูกเนี่ย
มีหน้าหนองและหน้าหวยมีผู้ช่วยกันงานอาจนานปานเผามาแต่นางวิสาขาสุขเลิศแสนประเสริฐดังนางพุทธดีมีขันติดังประเตมีใบให้
สิหลานสิผูกไงอยู่เนี่ย หลานชายสิผูก
ป
เจ้าใหญ่ดังไปสวนอยู่เขาไกลลาดงาม
ังๆโลก อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวยๆครับหน้า
องอาจดังปนาไล่บ่มีไผมาต่อคือหน่อยนอสีดามีปัญญาดังสีปาดให้ฉลาดดังสีตะนนใจเขียนใดจะได้ดังคำมาคำปรารถนามาอาอูอูอะมานาจาริ
โอ้
สาธ
อ่ะ
ุ
ให้คุณพ่อ
ครับสาธุฮะ
ครับ อ่ะพี่ดิวผูกให้เด็กๆอ่ะพี่ดิวผูกให้ดีกว่า
ฮะ ฮะ ฮะ
เด็กๆถ้าใครอยากได้ตังค์เอามาให้พี่ดิวผูกให้เร็ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาฝ้ายมาพี่ดิวผูกให้เฮงปังๆครับสวัสดีครับเร็ว เออ อ่าให้หนูสุขภาพแข็งแรง มีโชคมีชัยนะโตไปเป็นเหมือนพี่ดิวให้ได้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ อ่า <laughs> ครับ อันนี้คุณลุงนะครับคุณลุงผูกแขนให้ กินข้าวแล้วได้เงินกลับบ้านพร้อม นี่อันนี้อันนี้วันเกิดอ่ะวันเกิดพร้อมครับขอบคุณครับมา อ่ะให้หนูให้หนูโตมาประสบความสำเร็จนะคะเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะอย่าดื้ออย่าซนนะคะ
ผูกให้ยาไข่กัน
เย่
สาธุนะคะอยู่เป็นโฮมโป้โฮมไส้ของลูกของหลานไปโดนๆเด้อ
ค่ะ มา อ่ะ ขอให้หนูขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะ รักพ่อรักแม่นะอย่าดื้ออย่าซนนะครับ ขอบคุณครับ
เฮงๆรวยๆปังๆรวยอยู่แล้วก็รวยกว่าเดิมรวยไม่สิ้นสุดเด้อ
ขอบคุณครับ
เออ
มา พี่ดิวผูกให้
บายให้ไข่ไปไปผูกให้ยัก
ต้องเรียกลุงแล้วล่ะเดี๋ยวลุงลุงผูก อ่าเรียนหนังสือเก่งๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ รักพ่อรักพ่อกับแม่ให้มากๆนะโตมาให้เป็นเป็นเหมือนพี่ให้ได้นะ ให้มีเงินเยอะๆนะ โอเคครับ
ขอบคุณครับด้วยลูก
ครับ
แข็งแรงเด้อร่ำรวยคนเก่าแห้ง
ครับอ่ะ
หลานน้อย
หลานน้อย
ลูกสาว
ครับ อ่ะ ขอให้หนูโตมาสวยๆมีแต่คนรักคนหลงนะคะแต่อย่าไปหลงเขานะ
ขอให้อายุยืนนะครับ
สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีนะคะอ่ะกินหนมกินหนมพี่เดียวให้ ค่ะ
ให้ขวดดีให้ขวดดีดีขวดเขาให้อยู่ดีแม่งเด้อให้ร่ำให้รวยปังๆเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าป่วยเด้อรวยๆเด้อให้ดอกก็บ่มีหยังดอก ขอบคุณหลาย ลูกหลานมาย่ำใดก็ให้
ว่าไหวหลานอย่าง
มาย่ำใดก็ให้หลาน
เออ
ขอให้รวยขึ้นเยอะๆนะครับ
ก็เดี๋ยวเบิ่งจัง หลานนี่ดีค่ะ
ขอให้รวยขึ้นเยอะ
ครับ
หลายเจริญเจริญ
ขอบคุณมากๆเลยมีแต่ญาติพี่น้องพี่น้อง มีแต่ญาติพี่น้องนะครับขอบคุณครับไหนป้ายหนูอยู่ไหนคะ อ่ะมา
อันนี้นี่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 
มา
เอา
ขอให้หนูเติบโตมาเป็นคนดีนะคะ รักพ่อรักแม่ให้มากๆประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะเที่ยง เอาตังค์ไหมคะ โอเคค่ะ
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ดีตัวใจ ดีเรื่องตัวเตะร่วมกันเลยเรื่อยๆโดนลำลำเรื่อยๆหลายก็เก่าเด้อ
ปลาไข่ต้องผูกให้เฮงตัว ให้ร้านผูกให้จังไหนขอบคุณครับ เออ ปลาไข่ต้องผูกให้เฮง เออ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลาเกียนทางกล้องอ่ะ ขอบคุณครับ อ่ะให้พี่สาวให้พี่สาว ขอบคุณครับป่า เฮงเฮงปังปัง ไปซื้อเลขไทยแบ่งพันเด้อ
ท่านได้คือสิให้ซื้อละบาทเนี่ยนิ่งแหมั
คร บอ่ะปากใครให้
แค่บ่
ได้ไปได้ไปแม่
ได้แล้ว
โอเคครับ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสองมันเหลือเจ็ดสิบแปด
หมอลำมาเบิงเด้อสุผู้สุคน มองเก้าเหรอแม่
ให้ละแพ้วพ้าวป้าบ่
มองเก้า มองเก้าเพราะว่าย่านคนหลายดิวย่านคนหลาย
หลายอยู่แล้ว รวยจ้า เลี้ยงอาหารนะคะ
ขอบคุณครับนี่คุณป้าน่ารัก
ขอบคุณค่ะคุณพี่ร่ำร่ำรวยรวยเด้
คุณป้าบอกบอกแฟนคลับหน่อยน้องดิวมาตลอดน้องดิวเลี้ยงตลอดไหมครับ
อ จ้าน้องดิวมาเลี้ยงตลอดยายมาตลอดและยายก็เป็น เอฟ ซี ด้วยค่ะเป็นเพื่อนของคุณแม่เรียบด้วยนะคะเรียนห้องเดียวกัน
อ่า อ่
อ่
ค่ะ
า
า
น้องดิวน่ารักไหมครับ
น่ารักมากค่ะเรื่องจริงนะคะ
อ่า อ่า
ไม่ได้แอปค่ะ
เออ เบิดไปปลาไหลได้ไป มาปลาไหลปลาไหล
มาละป้าไหลค่ะ
ผู้ใดท่านได้ได้ครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเกณฑ์
อ่ะแม่ให้แม่ให้แม่ให้แม่
หาผูกกันค่ะ
ให้แม่ให้แม่
ผูกเอผูก
ให้คุณแม่
ลำลำรวยเออ
เออ
ให้มันพี่ๆอ้วนๆเด้อ
เจ้ามือพ่ออันเดี๋ยวเจ้ามือ
จะได้
ป้าไข่ผูก
สิเรียนออกกำลังกายบ่ได้
ผูกข้าไอ้ผูกผูกคอต้อแขนแล้วแจกเงินพี่น้อง ขอบคุณครับ
บานนี้ไล่ต่อไปบัดนี้
อ่ะปลาไหลปลาไหล
ยาให้
<laughs>
จะเริ่มลุงเลี้ยงได้หล่ะเด้อจะเริ่มในหน้าที่การงานมีคนหลักคนหลงเด้อล่ะเด้อ หาป่าที่เราเด้อล่ะเด้อ
อุ้ยอุ้ยใส่ใส่แหวนที่น้องริวซื้อให้ด้วย
โอ้ย
ให้มีคนรักคนหลงรักมาก
ไป ผู้ใดก็บิวของแต่ก็บิวป้าค่ะแต่
ขอบคุณครับ
ๆเอากอดจักเถื่อแน่
กอดแล้วหอมสักฟอดใช่ไหม
อันนี้น้องรักสุดดวงใจ
แม่
น้องรักสุดดวงใจนะจ๊ะรักมากๆนะจ๊ะ ขอให้น้องสุขสันต์วันเกิดนะคะ
เออวันเกิดป้าไข่เย
ขอจับบาทได้ไหม
้
อู้
เอาไปตัดไปตัด
นี่ไงป้าไหลอ่ะป้าไหลนี่ป้าไหลเป็นพี่สาวป้าไข่นะครับนี่ล่าสุดน้อง
เอามาเด้อ ไก่
เพื่อนสีเพื่อนสีต่างวัยอ่ะ
ดิวมาน้องดิวก็ซื้อแหวนพี่สาว เนี่ยน้อง น้องดิวน่ารักไหมน้องดิวน่ารัก
เพื่อนต่างวัย
เออ
เพื่อนต่างวัย เพื่อนต่างวัยไปค่ะยับ
เพื่อนสีต่างวัย
อ่ามาผูก
เข้าไปนะ
อ่าผูกให้ป้าไข่เลยผูกให้เจ้าของวันเกิดเลยแม่ หลายคนถามว่าวันอะไรนะคะอันนี้เป็นงานวันเกิดนะคะงานวันเกิดอันพี่น้อง
บารอไฟ
รูด
บ้านเฮาพี่น้อง
รูดไปเอาของขวัญมาใหม่ของขวัญ
อืมผูกคอต้อแขน อืม
ถุงแดงๆเลย
happy เหรอครับ
เออต่อคิวเลยค่ะ
อ่าแม่เรียบเหรอหนูไปอยู่ฝั่งนู้น
ยังว่า
ไปอย่าง
ว่ามันตลกก็เป็นตลกเป่า
เอ้า
ดีค่ะ
วันนี้วันเกิดหนูเอาเค้กมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้เอาเค้กมาวางฟังอ๋อจังเปาจังเปามองหันเนาะ
แมนจังเป้าแมนค่ะ
บอกให้ผู้เฒ่าล้อเป่าเค้กแป๊บหนึ่งเด้อ
ได้จ้า
ด้วย เออนี่มุมนี่นะยาย
เอฟ ซี หลายๆเด้อ
เมื่อ
ทีมไข่หมก ผักไทยขายดีขายดีขายดี
ขายดีขายดีปลาไข่ปลาไข่
ค่ะ
ยิบยิบปึ้งนี่ปึ้งนี่ให้แม่ยะเรียบ ผูกแขนได้แสนหนึ่งอ่ะอย่าเรียกอ่ะ
อย่าเจออย่าเจอ
เออ เออ
อย่าเจอเลยค่ะ
เออ
ผูกได้หมดคืน เอาของขวัญมาอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยมีของขวัญด้วยเหรอ
ก็เพื่อนเพื่อน
โอ้โห
เพื่อนซี่เพื่อนซี่
อันนี้เพื่อนเด้นี่ เพื่อนป้าไข่นะครับ
<laughs>
อ่า
อ่า
ป้าไข่อันนี้ให้เพื่อนป้าไข่เลย
อ่า
อันหมื่นหนึ่งให้เพื่อนป้าไข่ไปหมื่นหนึ่ง
ว้า
เออ ไม่คนไอ้แม่สันนะเพื่อนเฮ็ดกับข้าวให้ป้าไข่กินตลอด่เด้เพื่อนดูแลดี
ใช
อันผู้นี่หลาน
ลา
เออ ใช่ ผูกแขนเป็นวาเล่นพี่น้องผูกแขนเสียง